สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ใกล้ตัวเรามากๆ คือ ธรรมะเพื่อลดความเครียดและความวิตกกังวล หลายคนในยุคนี้ทำงานหนักต้องเจอปัญหาชีวิตจนใจไม่สงบ คลิปนี้จะพาไปดูวิธีใช้หลักธรรมะง่ายๆ มาช่วยคลายความกังวล และทำให้ใจสบายขึ้นครับ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความเครียดและความวิตกกังวล เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครไม่เคยเครียด แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ให้มันทำร้ายใจเราเกินไป ส่วนใหญ่ที่เราเครียด เพราะใจเราวิ่งไปอดีต หรือกังวลอนาคต ลองฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน เช่น เวลาทำงานก็รู้ว่ากำลังทำงาน เวลากินข้าว ก็รู้ว่ากำลังกินข้าว แม้กระทั่งหายใจ ก็รู้ว่ากำลังหายใจอยู่ แค่กลับมารู้ตัวในปัจจุบัน ความกังวลก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด สาเหตุใหญ่ที่ทำให้เรามีความเครียด ก็มาจากการที่ใจวิ่งไปอยู่กับอดีต หรืออนาคต อดีตทำให้เรากังวลใจ เสียดาย หรือโทษตัวเอง อนาคตทำให้เรากลัวว่าจะเป็นยังไง จะผิดพลาดหรือเปล่า แต่ถ้าเราลองหันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่า ตอนนี้จริงๆ แล้วไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตเลย เช่น เวลาที่คุณหายใจเข้า ลองรู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้า เวลาที่หายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก แค่นี้ใจก็เริ่มกลับมาสงบ การฝึกสติไม่ใช่แค่เวลานั่งสมาธิ แต่ทำได้ทุกเวลา เดินก็รู้ว่ากำลังเดิน กินข้าวก็รู้รสชาติ รู้การเคี้ยว เวลาล้างจาน ก็รู้ว่ากำลังล้างจาน ไม่ใช่ล้างจาน แต่ใจไปคิดเรื่องงาน สติคือการอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลก็จะลดลง เพราะความเครียดส่วนใหญ่เกิดจากสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทั้งสุข ทุกข์ หรือแม้แต่ความเครียดเองก็เช่นกัน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เวลาที่ใจเครียด ให้บอกตัวเองเบาๆว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป การมองแบบนี้จะทำให้ใจไม่ยึดติด และคลายความหนักอึ้งลงได้ ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทั้งสุข ทุกข์ หรือแม้แต่ความเครียดเองก็ไม่คงอยู่ตลอดไป เวลาที่เราเครียด ให้ลองสังเกตดูดีๆว่า ความรู้สึกนี้ไม่ได้อยู่ตลอดวัน บางครั้งก็เบาบางลงเอง หรือเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอื่น นี่แหละครับ คืออนิจจัง ถ้าเรารู้จักมองความเครียดเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ใจเราจะไม่ถูกมันครอบงำจนเกินไป แทนที่จะคิดว่า ฉันกำลังเครียดมาก เราอาจเปลี่ยนมามองว่า ตอนนี้มีความเครียดเกิดขึ้น การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ทำให้เราแยกได้ว่า ความเครียดไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นเพียงอาการหนึ่งที่มาแล้วก็ไป เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะรู้จักวางใจเบาลง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาอย่างไม่แบกเกินจำเป็น เราสามารถฝึกได้ทุกวัน เช่น นั่งเงียบๆ หลับตา หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก แค่ สามถึงห้า นาที ถ้าเจอเรื่องทำให้กังวล ให้ลองเขียนออกมาในกระดาษ แล้วพิจารณาด้วยใจสงบ จะเห็นว่าหลายเรื่องไม่ใหญ่โตอย่างที่เราคิด มันทำสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจสงบ เช่น เดินจงกรมเบาๆ ฟังเสียงนก ฟังเสียงลม เมื่อเราฝึกแบบนี้เป็นประจำ ใจเราจะไม่หวั่นไหวง่าย เวลามีปัญหาเข้ามา ก็จะนิ่งขึ้น ไม่ตื่นตระหนกเกินไป ความเครียดจะเบาลง ความกังวลจะลดลง และเราจะมีพลังใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยครับ แค่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ใจก็จะสงบและคลายความกังวลได้ ลองเริ่มวันนี้เลย หายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ความเครียดไม่ถาวร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ